สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ้าจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วก็ใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็ นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ ตอนนี้คือว่านะคะไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหนนะ แล้วตอนนี้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมอ่าถ้าถ้าหากนะ ถ้าหากว่างวดที่แล้วยังออกตองเก้ามีหนึ่งเจ็ดแค่มีเจ็ดแค่ตัวเดียวอ่ะยังเป็นไปได้งวดนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า เพื่อนๆนะคะ แก้เคล็ดนะ แก้เคล็ดจากงวดที่แล้วอ่ะชุดล้างแค้นอ่ะจะเป็นตัวไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะอ๋อคือว่า อยากให้เพื่อนๆน่ะคือว่ารักจ๋าเนาะติดตามจ๋าเยอะๆนะคะ ก็เลยเปลี่ยนลุคนิดนึงอ่ะแล้วก็วันนี้นะคะจ๋าขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่รักจ๋าจริงๆที่ได้เข้าไปติดตามจ๋าที่เพจนะคะ นั่นก็คือเพจจ้าจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะ เพจจริงของจ๋านะเราต้อนรับเพื่อนๆอยู่กับมะขามแช่อิ่มนะคะ แต่ว่าขอเวลาอีกนิดนึงรอให้มะขามฝักใหญ่อีกนิดนึงนะคะ รับรองนะคะลงแช่นะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาสอบถามจ๋าก่อนจ๋าจะถ้าได้ลงแช่จ๋าจะรีบทักไปหาทันทีนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆหาออเดอร์รอได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอลงแช่นะคะจ๋าจะรีบจัดส่งให้นะกรณีพิเศษนะคะ ใครที่ทักมาถามจ๋าจะทักไปหาเป็นการส่วนตัวนะคะ ทันทีนะคะที่มีมะขามลงแช่นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะที่แนวทางตัวเลขเนาะซึ่งวันนี้นะคะถามว่าอ่าแนวทางเด็ดไหมนะคะ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้แต่ว่าเขาเอาแบบว่าเขาบอกว่าเป็นชุดล้างแค้นนะชุดล้างแค้นอ่ะจะมีชุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะสำหรับนะคะมาดูชุดแรกนะว่าอ่าเขาจะจะจะเรียกว่าไงดีคือว่า เอาเอาเป็นความฝันก่อนเนาะฝันนะคะว่าไปกินข้าวอยู่ที่บ้านย่านะแต่ไม่ได้พูดนอนนะไม่ได้นอนนะคะ แต่นะคะพูดบอกกับสาวแม่ตะเคียนว่างวดนี้ขอให้มาห้าสองนะตอนนี้ยังไม่ได้นอนนะแต่ว่าไปกินข้าวบ้านย่าแล้วค่ะเนี้ย คราวนี้นะคะบอกสาวแม่ตะเคียนบอกว่างวดนี้ขอให้มาห้าสองนะ ก็กลับมานอนที่บ้านตัวเองคือว่าไม่ได้ไปนอนที่บ้านย่าที่มีเสาแม่ตะเคียนนะคือว่าไปพูดไปกินข้าวแล้วไปพูดแล้วค่ะเนี้ยก็กลับมาบ้านตัวเองแล้วมานอนไงเออแล้วมานอนนะคะเราบอกนะคะว่า ฝันเหมือนนะคะเหมือนเหมือนแวบๆว่านะคะห้าเก้าสองขออภัยค่ะพูดผิดแล้วเก้าห้าสองอ่ะแวบๆเหมือนเก้าห้าสองไม่รู้ว่านะคะว่าเป็นเพราะอ่า จะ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 จองล็อตนี้นะคะไม่รู้ว่าเพราะจะจองล็อตนี้เลขนี้ไว้หรือเปล่าเลยเอาไปฝันแต่ว่า เขาอะ เคยเคยให้แม่นด้วยนะ ก็คือว่าให้กับแม่ตะเคียนก็คือเหมือนเหมือนลักษณะเหตุการณ์เนี้ยก็คือว่าไปไปก็ไปพูดไปบ่นไปหรือว่าบางทีก็ไปนอนที่บ้านนะคะคือว่าไปนอนที่บ้านย่าก็ที่หลังที่มีเสาแม่ตะเคียนอยู่อะเออแล้วคราวเนี้ยเขาก็พูดพูดพูดเนาะอ๋อแล้วคราวเนี้ยตกกลางคืนมาเขาก็ฝันฝันแล้วก็ได้ตัวเลขแล้วมันออกจริงๆนะอ่ะงวดงวดที่ออกหกสี่ก็เข้านะ อืมแปดแปดด้วยเออแล้วก็งวดงวดเมื่อกี้ เอ่องวดเมื่อกี้ ออกเก้าเจ็ดใช่ไหมออกเก้าเจ็ดกับเก้าแปดอ๋อเขาให้เก้าแปดมาเอองวดงวดเมื่อกี้เขาให้เก้าแปดมาแต่ แต่จาก็ บอกเพื่อนๆอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่ะจะจะเห็นอ่าคลิปนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าจะให้เป็นแนวทางอ่ะก็ค่อนข้างนะค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าบางทีจาก็สรุปให้ด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะหาซื้อลอยเลยแล้ว <laughs> โอ้รวยอ่ะหาซื้อเลยนะคะหาซื้อเลยลอตเตอรี่นะงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกสามนะคะให้มาเก้าสองสี่กับเจ็ดสองสี่ซึ่งเก้าสองสี่อ่ะมันผิดแต้มเดียวกับอ่าเลขชุดเมื่อกี้นะเมื่อกี้ให้เก้าห้าสองนะอันนี้เก้าสองสี่นะคะก็ ก็ให้หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า อ่ะ เราเรามาดูชุดนี้นะคะคือว่าเขาบอกไว้ว่า ค่อยโพสต์เมื่อคืน แล้วมื้อนี้ค่อยงึดหลายนะคะออกเก้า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 เจ็ดกับเก้าแปดอ่ะซึ่งนะคะก้าวแรกไม่เป็นไรนะคะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปนะคะเก้าเก้าเจ็ดพะนะนะเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะขนาดนี้อ่ะ หลังจากที่โพสต์ไปนะคะออกจริงๆมางวดนี้ตามต่อหาซื้อไปโลดนะคะเก้าเก้ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะแอดหนิงเนาะเราก็ ต้องลองอ่ะเออแนวทางตัวเลขทุกตัวเลขเนาะมันต้องลองใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าเอองวดงวดแต่ละงวดอ่ะมันจะมาอะไรนะคะจะมาเลขไหนนะอ่ะมาดูอีกหนึ่งชุดนะคะชุดนี้งวดที่แล้วนะเขาให้ล่างมานะล่างมาเก้าแปดชุดเดียวนะแต่บนอ่ะอ่าสามชุดเหมือนเดิมนะคะแล้วเข้าล่างนะคะเก้าแปดเหมือนกันนะงวดนี้นะคะบนให้มาทั้งหมดสามชุดนะล่างชุดเดียวเช่นเดิมนะคะโดยออนปริยานะคะศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้านะคะเลขเดิมจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะเก้าแปดแล้วก็มาแปดเก้าอย่างเงี้ยนะแล้วก็เก้าเก้าห้านะคะอ่ะล่างนะคะห้าเก้าเก้าห้าชุดเดียวนะคะชุดเดียวเป็นคู่โต๊ดเหมือนเดิม เพื่อนๆก็ลองดูนะลองจัดไว้เอาไว้ลุ้นกันดูนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะอ่ะมาดูนะคะรวมเลขดังหลังเสรีออกนะคะ รวมเลขดังนะคะเลขดังเก้าห้าห้าเก้านะอันเนี้ยเรารวมเลขดังก่อนนะคะเลขดังเก้าห้าห้าเก้าทะเบียนรถนายกในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะทะเบียนรถนายก บวก ในหลวงรอสิบ แปดเก้าสองหกหนึ่งสามนะคะแปดเก้าสองหกหนึ่งสามในหลวงนะคะในหลวงรอเก้านะคะสองหกกับสองแปดนะคะในหลวงรอเก้าเนาะสองหกกับสองแปดเจ้าคุณพระสินีนาถนะคะนั่นก็คือสองสี่ สองสี่กับเก้าเก้านะคะสองสี่กับเก้าเก้าเนาะ วันมหิดลซึ่งอ่า ตัวเลขนะคะตอนนี้นะรวมเลขดังหลังเสรีออกเนี่ย ตัวเลขนะคะทุกตัวเลขอะเพื่อนๆก็เอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ อ่ะต่อมานะคะถามว่า เลขนี้มันดังมากไหมนะคะก็ดูตามลอตเตอรี่เอาเลยนะคะลอตเตอรี่นะคะที่ให้มาก็จะมีสี่หกนะคะห้าสี่หกสี่แล้วก็สองสี่ชุดเต็มนะคะอันนี้นะคะเลขสองสี่เองอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมาแรงเหมือนกันนะคะซึ่งเลขสองสี่ก็ไปตรงกับเลขประมูลนะ อ่ะจะเป็นเลขอ่าประมูลนะคะสำหรับเลขสองสี่นะคะเลขชนะการประมูลให้มาเจ็ดนะเด่นเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองสี่ เจ็ดห้าสามกับเจ็ดเจ็ดแปดเนาะสองตัวก็สองสี่ห้าสามเจ็ดแปดอันนี้เลขชนะการประมูลนะคะของอ่ารัฐบาลการประมูลมานะคะมาชัวร์ชัวร์หรือมั่วนิ่มเราไม่รู้นะเราก็จัดไว้นะคะแต่ว่าชุดล้างแค้นจริงๆอ่ะตามนี้เลยนะคะลอตเตอรี่ตองแปดเลยงวดที่แล้วตองเก้าใช่ไหมเราอย่าเราเราอย่ายอมแพ้นะงวดนี้เราจัดนะคะตองแปดทั้งหมดนะคะอ่า สิบนะคะสิบยี่สิบยี่สิบชุดนะคะชุดล้างแค้นนะเพื่อนๆดูเลยนะคะทั้งหมดยี่สิบชุดนะ อ่ะสำหรับวันนี้ตัวจ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ได้ไปติดตามเพจของจ๋านะคะจ๋าจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเพจจริงของจ๋านะคะภาพพื้นหลังจะเป็นภาพท้องนาแล้วก็มีน้องหมาโกลเด้นนะอันเนี้ยนะคะเพจจริงของจ๋าเลยก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าไปในเพจจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้มีเพจปลอมขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ดูดเอาข้อมูลของจ๋าไปใช้นะคะคือว่าอันเนี้ยจ๋าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะคือว่า เอ่อก็ต้องรอนะรอหลายๆอย่างนะคะรวบรวมข้อมูลก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ อ่าใครที่ต้องการมะขามแช่อิ่มก็เข้าไปติดตามรอไว้เลยนะคะตอนนี้มะขามก็ ฝักก็ตึงๆหน่อยแล้วนะคะก็คงอีกไม่นานนะคะจะได้ลงแช่พอลงแช่เนาะใครที่สั่งจองไว้จ๋าจะทักคุยเป็นการส่วนตัวนะคะจะได้รู้จักจ๋าเยอะมากขึ้นนะคะจ๋าก็รักทุกคนนะคะถ้าใครที่เข้าไปติดตามเพจจ๋าจ๋ารักทุกคนเลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็อย่าลืมนะคะตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ